ห้องขัง ทำตัวให้ดีๆหน่อยนะเมืองจะเสือกห้าวก่อเรื่องที่นี่ไม่อย่างนั้นมึงจะไม่มีโอกาสได้กลับออกไปอีก ผู้กองสมพงษ์บอกกับไอ้สอนขณะมาส่งตัวมันที่เรือนจำกลาง คดีฆ่าคนตายที่มันก่อโดยไม่ตั้งใจยังผลให้มันต้องรับโทษทัณฑ์เกือบสิบปี แม้มันพยายามต่อสู้และปกป้องตัวเองโดยบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ปืนที่อยู่ในมือของมันในวันเกิดเหตุลั่นออกไปได้เองดังมีชีวิตทั้งที่มันไม่ได้ขึ้นนกแต่ไม่มีใครเชื่อ ก็แน่ล่ะมันจะเป็นไปได้ยังไง ปืนเมื่อมันอยู่ในมือใครมันจะลั่นออกไปโดยที่ผู้ถือไม่ต้องการเปลี่ยนไปได้หรือ พระผู้กองผู้กองช่วยผมหน่อยไม่ได้หรือ ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เป็นคนยิงปืนมันลั่นไปเอง ใจเย็นๆก่อนนะไอ้สอนอย่าเพิ่งโวยวายอะไรตอนนี้เลย มึงก็รู้ว่ากูพยายามช่วยมึงเต็มที่ แต่ศาลท่านตัดสินมาแบบนี้แล้วทั้งพยานหลักฐานยังมัดตัวมึงซะแน่น เอานะกูพยายามหาทางช่วยตอนนี้มึงก็อยู่ที่นี่ไปก่อน ไอ้สอนได้แต่ตีหน้าเศร้าเดินเข้าสู่เขตกักขังอย่างหมดอาลัยตายอยาก เพราะความมึนเมาจากเหล้าที่กินกันเป็นประจำยังผลให้มันและเพื่อนทำอะไรห่ามๆ อย่างเอาปืนออกมาอวด ความจริงปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ของมันด้วยซ้ำ ตอนนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เพื่อนของมันจู่ๆก็ยื่นปืนให้ มันตรวจดูแน่แล้วว่าปืนอยู่ในสภาพไม่พร้อมยิงนกถูกลดลงสนิท แต่พอมันจับปืนเท่านั้นมันก็ลั่นเปรียงส่งกระสุนจ่อเข้ากลางหน้าอกเพื่อนจนล้มหงาย คนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งก็คือเพื่อนคนอื่นๆได้แต่ตกตะลึงพรึงเพริด ที่สุดเรื่องราวก็จบลงโดยมันต้องมาติดคุกอยู่ตรงนี้ สังคมหลังกำแพงไม่เป็นที่ปรารถนาของใครเรื่องนี้เป็นที่รู้ๆกันอยู่ นักโทษหน้าใหม่อย่างไอ้สอนย่อมเป็นที่จับตามอง มันเดินคอตกหัวหด หลังจากเสร็จสิ้นการรายงานตัวมันก็รับเอาผ้าห่มสามผืนแล้วตามเจ้าหน้าที่ไปยังห้องขังรวมที่มันต้องใช้ชีวิตอยู่จนกว่าจะพ้นโทษ กิจกรรมทุกอย่างผ่านพ้นไปตามกำหนด กินข้าว อาบน้ำ นับยอด ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ไอ้สอนก็ทำมันอย่างคนไร้วิญญาณ ใจหวนคิดถึงแต่วันวานที่มันยังเป็นอิสระ หากย้อนกลับไปได้ มันจะไม่ออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนในคืนนั้น หากเป็นไปได้ มันจะเลือกอยู่บ้านดูละครกับแม่ หากเป็นไปได้ มันจะไม่คบค้ากับเพื่อนเหล่านั้นที่ล้วนเป็นพวกขี้ยา ตัวมันเป็นคนไม่เสพ จึงกลายเป็นหมารับใช้ตำรวจ คอยสืบข้อมูลเหล่าค้ายาทั้งรายใหญ่และย่อย ป้อนให้แก่ตำรวจทั้งหลาย แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครช่วยมันได้เลย แม้แต่ผู้กองสมพงษ์ที่มันทำงานให้ มันนอนลืมตาพง มองความสลัวรางของเพดานสีขาว น้ำใสๆไหลออกจากตา คิดถึงแม่ คิดถึงกับข้าวอร่อยๆ คิดถึงที่นอนนุ่มๆ อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆ เพราะแม่จะเอาไปซักให้ทุกอาทิตย์ ไง นอนไม่หลับละเซ เสียงหนึ่งเอ่ยทักขึ้น ไอ้สอนมองไปยังทิศทางของเสียงก็ต้องสะดุ้งดีดตัวผวา เท่าที่จำได้ เขานอนริมสุดของบรรดานักโทษนับสิบในห้องขัง แล้วเหตุใดที่ว่างระหว่างเขาและผนัง ถึงมีนักโทษคนหนึ่งนั่งชันเข่า เอาหลังพิงกำแพง มองมันอยู่ได้เล่า <laughs> ตกใจอะไร กูก็เป็นนักโทษคดีฆ่าคนตายเหมือนมึงนั่นแหละ และอีกอย่างที่เราเหมือนกัน คือความรู้สึกที่มีต่อค่ำคืนนี้ มันช่างยาวนานราวกับไร้จุดสิ้นสุด เมื่อเห็นว่าไอ้สอนยังคงมองนิ่งด้วยอาการไม่ไว้ใจ นักโทษคนนั้นก็ยิ้มและแค่นหัวเราะออกมาทีหนึ่ง กูชื่อหนู มึงล่ะ ชื่ออะไร สะสอน ผมชื่อสอน อ๋อ ไอ้สอนสินะ นักโทษที่ชื่อหนูคนนั้นพยักหน้าเนิบ ไหนไหนเมืองก็นอนไม่หลับแล้วนะไอ้สอน กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ระ เรื่อง เรื่องอะไร มึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้ห้องบ้านี้นะ มันมีผี นักโทษชายที่ชื่อหนูเปิดปากเริ่มเล่าโดยไม่รอให้ไอ้สอนตอบตกลงหรือปฏิเสธ เขาเล่าว่า มีนักโทษคนหนึ่งต้องคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา แน่ล่ะ เขาตั้งใจฆ่าเหยื่อของเขาเพราะจับได้ว่าเมียตัวเองมีชู้ และไอ้ชู้รักที่ว่าก็เป็นหัวหน้างานของตัวเขาเองนั่นแหละ พอเขายิงสองคนนั้นตายก็หอบสังขารหนีหมายจับไปอยู่ยังที่ห่างไกล บวชอยู่ที่นั่นได้เกือบเป็นเดือนโดยไม่มีใครรู้ จนกระทั่งวันหนึ่งเวรกรรมตามทัน ผีเมียกับชู้รักตามหาเขาจนเจอ พวกมันหลอกหลอนและพยายามจะเอาชีวิตเขา เดชะบุญว่าเจ้าว่าท่านผู้ทรงภูมิทั้งในเรื่องหลักธรรมและมนต์คาถา ท่านสามารถเจรจาขอให้ผีผิดบาปทั้งสองตนถอยออกไปได้สำเร็จ และเกลี้ยกล่อมพระหนุ่มผู้บวชเพราะหนีคดีให้สึกเข้ามอบตัวได้เช่นกัน นั่นเองเขาถึงได้ชดใช้กรรมที่กระทำมาเพราะโทสะในคุกแห่งนี้ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันเกี่ยวกับผีในห้องขังนี่ยังไง ก็เรื่องที่เล่ามันจบตรงที่เข้าคุกแล้วไม่ใช่หรือ ไอ้สอนที่ไม่รู้ว่าตั้งใจฟังตั้งแต่เมื่อใดเอ่ยถามขึ้น ไม่หรอกมันเกี่ยวโดยตรงเลยละ เพราะนักโทษคนนั้นชดใช้กรรมที่นี่ด้วยการถูกจองจำไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข เขาตายที่นี่ ไอ้สอนถึงกับสะอึกเมื่อได้ยินแบบนั้น เพียงแค่รูปประโยคก็ชวนให้อึดอัดใจหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนี่น้ำเสียงของนักโทษชื่อหนูยังเย็นยะเยือก จังหวะการพูดที่กระแทกเสียงไปห้วนๆนั้นบีบคั้นจนไอ้สอนหวาดผวา ตลอดหลายเดือนที่นักโทษคนนั้นถูกกักขังเขาไม่เคยนอนหลับได้เลย ในทุกๆวันทันทีที่แสงตะวันลับไปจากขอบฟ้า เงาร่างของผีสองตนจะปรากฏตรงหน้า มันคือผีของอดีตเมียรักและชายชู้ที่ถูกเขาฆ่าตาย ผีสองตนนั้นจะมายืนจ้องหน้าไม่ว่าเขาจะทำอะไร จะนอน จะนั่งจะเข้าห้องน้ำ ร้องไห้พวกมันจะไม่ยอมไปไหน ต่อให้เขาปิดเปลือกตาเพื่อจะหนีความน่าสะพรึงกลัวตรงหน้าผีทั้งสองตนก็จะมานั่งกระเสบถามข้างหูเสียงเย็นยะเยือก มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไม อย่างเช่นตอนหนึ่งขณะที่นักโทษคนนั้นนั่งพนมมือหลับตาสวดมนต์แผ่เมตตาตามคำแนะนำของเพื่อนนักโทษคนอื่นๆสวดยังไม่จบ ผีสองตนนั้นก็เอ่ยขึ้นจากข้างหน้าซึ่งเป็นผนังหนาของห้องขัง กูไม่เอา บุญกุศลอะไรก็ตาม กูไม่เอากูจะเอาชีวิตมึง เขาหวีดหลองลันแล้วสุดจะอดกลั้นกับทุกอย่างที่ต้องผ่านพบ วันหนึ่งได้นอนเพียงไม่กี่ชั่วโมง ต้องแอบเอาเวลาที่ทางเรือนจำให้ทำงานซุกหัวยังที่ใดที่หนึ่งไม่อย่างนั้นร่างกายจะบอบช้ำจนทนไม่ไหว แต่พอตกกลางคืนเมื่อไหร่ผีสองตนนั้นจะมาหา บางคืนเดินวนเวียนรอบตัวเขาที่นอนคดคูตัวสั่นสะอื้นให้ บางคืนมานั่งทับบนหน้าอกจนหายใจไม่ออกจวนเจียนจะหมดลมมันก็ปล่อย เพื่อนนักโทษคนอื่นเรียกเขาว่าไอ้บ้า บางคนเกิดหวาดกลัวไปตามเขาเพราะในทุกๆคืนเขาจะชี้มือไปยังมุมนั้นมุมนี้บ้าง ร้องโวยวายว่าอย่าทำกูบ้าง ร้องไห้ขอร้องให้ฆ่าตัวเองบ้าง เจ้าหน้าที่กลับไม่ยอมย้ายเขาไปที่อื่นปล่อยให้อยู่ร่วมกับผู้ต้องขังคนอื่นแบบนั้น วันหนึ่งเขาร้องขอกระดาษและปากกากับผู้คุม ด้วยความที่นอกจากเอะอะโวยวายแล้ว เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนใดๆให้นักโทษคนอื่น ผู้คุมจึงเห็นใจให้กระดาษกับปากกาแก่เขา เพราะคิดว่าเขาคงต้องการระบายอะไรบางอย่างที่คับแน่นอยู่ในอก ไม่ก็ต้องการเขียนจดหมายหาใครสักคน แต่แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์เขาก็ผูกคอตาย เขาฉีกผ้าห่มของตัวเองออกเป็นเชือกเส้นเล็กๆผูกมันเข้ากับลูกกรงซี่บนสุด แล้วคล้องคอตัวเองเข้ากับบ่วงฆ่าตัวตาย โดยกำจดหมายฉบับหนึ่งไว้ในมือ การกระทำของเขาไม่มีนักโทษหรือผู้คุมคนไหนรู้เลยสักคนเดียว มันทรมาน ตอนเป็นคนก็นอกใจกู พากันทำเรื่องระยำทั้งที่กูดีกับพวกมันทุกอย่าง การตายของมันจะมาลงโทษกูไม่ได้ หญิงร้ายชายชั่ว มันก็สมควรรับกรรมแบบนั้นแล้ว มันสมควรตายแล้ว นักโทษที่ชื่อหนูคำรามออกมาเสียงเฮียม เขาตัวสั่นระริกกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ น้ำตาที่ไหลออกมานั้นแดงฉานเป็นเลือดสดๆ มึงรู้ไหม พวกมันตายแล้วยังมาหลอกหลอนกูอีก ไม่ให้กูได้หลับได้นอน แผ่เมตตาให้ก็ไม่เอา จะฆ่ากูให้ตายก็ไม่ยอมทำ ทรมานกูอยู่อย่างนั้น จนกูทนไม่ไหว ต้องฆ่าตัวตายเอง ว่าแล้วนักโทษคนนั้นก็ลุกเดินไปยังลูกกรงหน้าห้องขัง โดยที่มีฟันเชือกที่ทำจากผ้าห่ม ซึ่งไม่รู้ว่าถือเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาปีนป่ายเกาะลูกกรงขึ้นไปจนเกือบสุดเพดานด้วยความรวดเร็ว และชำนาญดังไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ จัดการของเชือกผ้าห่มผูกเป็นปมจนแน่นอย่างรวดเร็วอีกเช่นกัน ก่อนจะโหนตัวโดยใช้เพียงขาเกาะลูกกรง ปล่อยมือทั้งสองข้างเป็นอิสระเหมือนนักกายกรรม ทำปลายเชือกอีกด้านเป็นบ่วงของมันเข้ากับคอตัวเองแล้วก็โดดลงมา เสียงลั่นเกิงเมื่อน้ำหนักตัวของคนโตๆรั้งเชือกจนตึง แขนทั้งสองข้างปัดป่ายไปมาพยายามจับคว้าลูกกรงเหล็กเพื่อยื้อชีวิต แต่เป็นเพราะเขาหันหลังให้จึงไม่สามารถทำได้ เสียงคลอกขอกของคนกำลังขาดอากาศหายใจก้องสะท้อนไปกับห้องขังยามดึก ไอ้สอนเหลียวมองรอบกายไม่มีนักโทษคนไหนเลยที่จะรู้เรื่อง ทุกคนนอนนิ่งไม่รู้สึกรู้สาใดๆ โฉชูนักโทษที่กำลังจะขาดใจตายก็เอ่ยขึ้นเสียงเย็นว่าหัวเราะ กูไปก่อนนะไอ้สอน พรุ่งนี้จะมาหาใหม่ <laughs> ภาพสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะดับวูบคือศีรษะของนักโทษคนนั้นตกพับห้อย ลิ้นจุกปากตาถลน แล้วระเบิดเสียงหัวเราะดังก้องด้วยความสะใจ รุ่งเช้าไอ้สอนตื่นขึ้นด้วยการสลึมสลือมันลืมเลือนเรื่องทุกอย่างไปจนหมดสิ้น จนกระทั่ง คืนนี้เจอกันนะไอ้สอน <laughs> เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ห้องขัง ขอบพระคุณครับ